อันนี้เป็นอาหารเช้า เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง ผัก อาหารเช้าที่โรงแรม ผัดกะเพราไก่มิกะ มีผัดกะเพราไก่ด้วย ฮะ ไข่ดาวโย อันนี้จะเป็นพวกแฮมพวกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ข้าวต้ม กาแฟ ขนมปัง น้ำส้ม น้ำสับปะรด Siinä ei syö riisiä.
Mä jos syön ensin vähän.
นี่นะคะมีเอากะเพราไก่แล้วก็หมูผัดผงกะหรี่เนาะ มิกะกินขนมปังนะคะ เงี้ยวผมยาวแล้ว เดี๋ยวไปตัดผม วันนี้หายดีแล้วนะคะ ท้องไม่เสียแล้วเนาะ Onko vielä vatsa kipeä? เอ หายแล้วนะคะ อัดยาไปหลายเม็ดเลย
Eikä bra jälkeen.
อันนี้ตอนนี้ยังไม่มีคนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่ ตอนนี้นะคะก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเช็คเอาท์เนาะกำลังจะไปพัทยานะคะ ตอนแรกจะพาแม่ไปด้วยนั่นแหละ แต่พ่อเข้าโรงพยาบาลนะคะ ไปนอนโรงพยาบาลเนาะผ่าตัดดวงตานะคะ ก็เลย ต้องให้แม่ตามไปที่หลังอะไรเงี้ย จะพาแม่ไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอสามีนะคะ เข้าห้องน้ำ เรากินข้าวเสร็จแล้วอาหารเช้านะ ไม่ได้เขียนคิ้วเลย ตอนแรกไม่ว่าจะไปเติมคิ้วเหมือนกัน เดี๋ยวมารอบหน้าก่อน เขาว่าต้องสักใหม่อะประมาณ 4,500 ตอนนั้นที่หมิวไปทำประมาณ 3,000 เนาะหมิวว่าหมิวไม่ได้เติมประมาณ 2 ปีแล้วนะ เขาก็เลยบอกว่า งั้นก็ทำใหม่เลย 4,500 เดี๋ยวหมิวจะไปถอดขนตาออกนะคะ แล้วก็จะทำใหม่แบบไม่ต้องหนา อันนี้มันเริ่มหลุดแล้ว มันเริ่มแหว่งบ้างแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม หลุดบ้างแล้ว จะไปถอดออกแล้วก็จะต่อใหม่ ถึงที่โรงแรมที่พัทยาแล้วนะคะหมิวมาพักที่เดิมนะคะโกพัทยาเนาะนี่นะจ๊ะ คืนละ600กว่าบาท นี่สองเตียงเหมือนเดิม แต่ไม่ได้อยู่ห้องเดิมนะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ระเบียงออกไปข้างนอก เตียงเขาเนาะ กางเกงมิกะ เข้าห้องน้ำ จองใน Booking Agoda อะไรเงี้ยมันก็ราคามันจะค่อนข้างที่จะโอเคกว่ามาจองตรงอะไรเงี้ยเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ มีสระว่ายน้ำมีจิมมีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอาหารเช้าเนี่ยมันก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะแต่เราไม่ได้เอาอาหารเช้านะคะเราเอาแค่ รายวันปกติ นี่ กินจิ้มจุ สวัสดีตอนเช้านะคะตอนนี้ก็กำลังจะ ไปเช่ารถมอไซค์เนาะ ก็หนีบผมนะคะ ดูกระเซาะกระเซิงเลยหนีบได้แค่นี้เดียวเพราะว่าเครื่องหนีบเหมือนมันไม่ค่อยร้อนเนาะ มิวก็จะไปซ่อมขนตาด้วยนะคะแล้วก็จะไปเช่ารถไปแลกเงินนะคะวันนี้ไปจ้า กำลังเดินไป ซอยบัวขาวนะคะตอนนี้อยู่ที่สี่แยกตรง โทนี่ จิมนะ แต่เขาปิดไปแล้วตั้งแต่2 ปีที่แล้วอ่ะ เขาปิดเนาะ ก็
Vanha
ยังคง กลับไปเลย เดินนะคะเดิน มีกะร้อนไหมผมยาวแล้วอยู่อ่ะ
Rooman. No, 2 viikkoa katten.
เดินไปเรื่อยๆนะคะร้อนมาก ใช่ไหม ตลาดบัวขาวนะคะแต่ วันนี้เขาไม่เปิดวันอังคารนั่นแหละ เนี่ย เดินไปเช่ารถก่อนนะคะเพิ่งแลกตังค์เสร็จ นั่งตุ๊กตุ๊ก อันนี้นะคะซอยที่อยู่ตรงหน้าตลาดบัวขาวอ่ะ หมิวเคยอยู่ตอนมาทำงานปิดเทอม ตึกเขียวนั่นอะ โน่นตึกเขียวตึกไอ้นั่นอะ อยู่กับน้าตอนนั้นเนาะ ตอนมาทำงานปิดเทอม จะมาไว้ Tosi iso.
It's like 300 or 400 cc.
350 cc.
Liian iso sinulle. Onko? ใหญ่มากเลย Voi kokeilla? Mika? Voiko istua kokeilla?
Voi varmaan.
มิกะดูรถ
ทำได้นิดหน่อย
อ๋อ
ลองดู
อตตา <laughs> มิกะลองขับ ไปจ้า ตกลงเช่าคันนี้นะคะ PCX เนาะ อันนี้เป็นคนฟินเนาะ อยู่ที่นี่นะคะ เขาได้แฟนคนไทยอ่ะ เปิดร้าน ก็เลยมาเช่า อันใหญ่นั้นคือวันละ700นะคะเพื่อนๆ นั่นอ่ะ คันใหญ่ วันละ700ส่วนอันนี้วันละ300เอ้ย วันละ300ถ้าเช่าเป็นวัน ถ้าเป็นเดือนก็คือ เดือนละ4,000เดือนละ4,000เราก็เลยเอาเป็นเดือนเลยนะคะ มันถูกกว่าเนาะ คลิกก็4,000เหมือนกัน เอ้ย5,000 5,000เพราะว่ามันใหม่ ใช่ นี่ฝรั่งแพท มากินข้าวนะคะ ส้มตำปูปลาร้า อันนี้ก็คือเมนูที่หมิวชอบมากๆ ต้มแซ่บ ลาบเป็ด ส้มตำปูปลาร้า คอหมูย่าง มีกะอยู่ <laughs> ไปกินที่ไหนมีแต่ผิดหวังเลย เป็นสิว สิว เสียงดังมากเลยนะ นี่ ต้มแซ่บ เพราะว่าสั่งเขาไม่ให้เอาเครื่องในนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยำ ชิมส้มตำดิ ส้มตำเผ็ดๆ อร่อย หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ไม่ชอบกินอันนี้มากเลย Beauty Drink เนี่ย จะบอกว่าเข้าห้องน้ำเหมือนดีท็อกเลยไฟเบอร์อะไรเงี้ยนะ ดึกๆก็จะเข้าห้องน้ำแล้วนะ อิ่มไหมคะ
อิ่มครับ
มีกะเป็นสิว ดูเหมือนบวมเลย เหมือนโดนต่อยอ่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ตลาดบัวขาว ไม่เ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we.